ยิงตกไปสามตัวเนาะแต่ว่าเก็บได้สองตัว ยังตัวหนึ่งยังบ่ทันไปเก็บทุกคน จะยิงที่ ปลายไม้ตัวนี้เนาะทุกคน มื้อนี้ก็กลับไปออกล่าตามเช่นเคยเด้อทุกคน หมู่เพื่อน เอฟ ซี ทุกคนเนาะ บางคนท่านก็ บอกว่ายามนี้มันมักปังบ่มีแล้วเนาะแต่ว่ายังมีเด้อทุกคน ยามดีเดียวยามนี้ก็ยังมี เดี๋ยวสิซูมให้เข้าแล้วก็ซูมยามให้เบิ่งเนาะ ให้เข้ามันจะเป็นแบบนี้แล้วเนาะมันก็เกียมที่ว่าจะ ฮอดยามเก็บเกี่ยวแล้วทุกคนเนี่ย แต่ว่ามักปังยังมีเด้อทุกคน เดี๋ยวเราก็ลุ้นไป ติดตามไปนำกันเนาะว่า สิพอได้ยิงตัวฮอกบ่ ลงมันก็ได้ได้ไปสามตัวเลยทุกคน นี่ก็จะเป็นเทือนงัวเนาะ สวนหญ้างัวทุกคน เป็นเทือนสัตว์เนาะแถวนี้ แล้วก็เป้าหมายที่เราสิไปมื้อนี้เนาะก็ ไปพุ่นทุกคน ลงไปปลอมตัวนี้เลยเนาะ จุดที่เราสิไปมื้อนี้ผลงานมื้อนี้ที่เราสิไป ไปปลอมตัวนี้เลยเด้อทุกคน นี่ไปหาปลอมนั้นก็ <coughs> บ่ไกลเนาะไกลเด้อ ประมาณสาม ประมาณ สามสี่ ลักนี่แหละทุกคนเลย จุดที่เราสิไปเนาะ มันก็บ่แม่นของง่ายเนาะ ไปเราก็ติดตาม ไปนำกันไปลุ้นนำกันไป เรียบร้อยได้มาแล้วเนาะ ยิงที่ถึงปลายนี่ปลายไม้แห้งนี่เนาะ ตัวใหญ่ๆเนาะ ไปเราก็ติดตามไปนำกันเนาะว่าสิพอได้ยิงอีกบ่ทุกคน ไปเด้อติดตามไปนำกัน ตึกบ่ตึกนี่ทุกคน เริ่มเข้ายามเก็บเกี่ยวเข้าเลยทุกคน ไปลุ้นนำกันเนาะว่าสิพอ มีตัวหอกกิน มากบ่ทุกคน นี่ มันเป็นเขา เขาก็เหลืองหมดเลยเนาะเป็นเก็บเกี่ยวเลยทุกคนนี่ ยังมีหลายที่ยังบ่ทัน ยังบ่ทันหมดเนาะ ตัวที่ว่ามันสุกก้อนมันก็แล้วแล้ว มันก็หมดแล้วแต่ว่าตัวที่มันสุกตำหลังนี่ยังบ่ทันหมดทุกคน สภาพอากาศฟ้านี้น่าจะ อำนวยความสะดวกเนาะนี่ นี่ก็คือผลงานที่เรายิงเนาะ แต่ว่าบ่ได้ถ่ายทุกคนยิงนำทางเนาะบ่ได้ถ่ายบ่ได้ทำคลิปทุกคน บ่ได้ใส่กล้องสโคปยิงเนาะ ถ่ายทำคลิปบ่ได้ทุกคนเลย ก็ได้หลายตัวอยู่แล้วเนาะยิงมานำทาง ช่วงนี้ก็เริ่มเข้ายามฤดูหนาวแล้วเนาะนกมันก็เข้าหลายตัวทุกคน นกแซวเนี่ยก็เข้าหลายตัวอยู่ แล้วก็นกตัวนี้มันจะเป็นฝูงเนาะทุกคน เขาก็จะนำไล่ยิงเนาะ ผลงาน เอ็ม ซี เนาะ ไปล่ากับ ทีมงานด้วยทุกคน <coughs> ไปเขาก็ลุ้นไปเนาะไปรับชมกันเนาะ เดี๋ยวนี้เวลาก็ ใกล้สิฮอดสามโมงแล้วเขาก็ไป เบิ่งกอมั่งเนาะทุกคน มาฮอดนี้เนาะ หมู่ก็ ทีมงานเพิ่น ก็นั่งอยู่เฝ้ากอนี้เนาะทุกคน นี่จะเป็นสองกอติดเป้น้ำเดียวเนาะ นี่ กอนี้แล้วก็ กอนี้ทุกคน เป็นสองกอ อยู่คนละฝั่งเนาะแต่ว่าตัวนี้จะเป็นร่องเนาะทุกคน และปลายของมันก็จะมาจู้เดียวอยู่ มาจู้เดียวอยู่ถึงนี่เนาะ เพิ่นก็จะนั่งอยู่กอนี้ โอ้กินแหงขนาดทุกคน คันว่าเราได้นั่งกอนี้มันจะเป็นตามกันเนาะ แต่บ่เป็นอย่างเนาะทุกคน เดี๋ยวก็ไปลอกกอไม้เนาะ ให้ ทีมงานของเราเนาะนั่งกอนี้ทุกคน เบิ่งตัวแมงวันแม่มันบินเป็นฟุ้งเป็นฟุ้งเลยนะ มวยจะเลียนเนาะสิโช เนาะสิบโชไปมามาหยาไป ปอปอเลยจ้ะ มีตัวลิงฝูงหนึ่งเนาะทุกคน สิไปตัวเนาะหลายไทยหลายว่าทุกคน โหยิงมัดหนึ่งเนาะ ตกลงมา ใส่กิ่งไม้ตัวนี้แล้วมันใต้ขอนไม้ กิ่งไม้ตัวนี้มาสบายเลยเนาะ หลายไทยหลายว่าเลยทุกคนสิไปตัว แต่ยิงบัดหนึ่งมันพายหมดแล้วเนาะมันปล่อยมือลงมาหมดเลยทุกคน ยิงนัดหนึ่งนะมันปล่อยมือลงมาตก ตกลงมาหมดเลยนะยิงตัวนึงมันตกเป็นฝูงเลยทุกคน หลายแท้หลายว่าฝูงลิงเนี่ยเนาะเขาก็ ไปเบิ่งว่ามันสิพอตายบ่ทุกคน ตัวลิงนั้นมันบ่ตายนะทุกคน เราก็ลุ้นไปด้วยกันเนาะ โอ้เสียไปลิงตัวนึงเนาะ เป็นฝูงนึงเลยสิบปลายตัวเนาะแต่ว่าเขา เขาจอบไปเนาะตัวนึงเห็นเขาแล้วมัน ฮ้องมัน แล่นหนีเนาะ แต่ยังตัวนึงยังกินมักปังอยู่ แต่ว่าเขายันมันไพ่แล้วเขาก็เลยยิงเนาะแต่ บางทีมันอาจจะ บ่ถึกเป้าหมายดีเนาะ ไปบ่เป็นหยังเด้อ ลงมาก็เห็นแล้วทุกคน มันจะตกใส่บอลที่ว่าแจ่มๆนี่ทุกคน ละเอียดเลยทุกคน เป็นแต่มันก็ข้ามมาแล้วเนาะก็ ต้องนั่งไปเนาะมันก็บ่กินแห้งแล้วทุกคน เพราะว่าผ่านเพิ่นยิงหลายแล้วเนาะ โอ้ตัวใหญ่ๆทุกคน ตัวใหญ่ๆเนาะ ท่วมเทท่วมมาทุกคน ได้ไปแล้วเนาะหอกเบา เป็นตัวกระหอกใหญ่ๆ ก็ไปนั่งว่ามันสิพอมีตัวมาอีกบ่ทุกคนไป ยิงนกแซวตัวหนึ่งทุกคน แต่ว่ามันคาแล้วทุกคนนะ จะยิงที่จุดนี้เนาะ มันก็ตกลงมาแล้ว มาคาที่แถวนี้ทุกคน คาแถวนี้แล้วเนาะ แล้วแล้วบ่ได้เลยทุกคนนะ มันคาแถวนี้เนาะ บ่ตกลงไปแล้วเนาะ แล้ววับทุกคน คันบ่หนึ่งบ่ตกมันแล้วแล้วบ่ได้แล้ว มันตกลงมาคาอยู่แถวนี้เลย ได้แต่ห้องเบาตัวเดียวนี่ทุกคน โอ้ดับเลยเนาะ เรายังมาตัด เครือไว้นั่นในพันเขามาจ้อมยิงดับหมดเลยทุกคน เรายังได้สี่ตัวเนาะ มาสุดแล้วนะ ผ่านท่านเพิ่นก็มา ยิงต่อมันหมดแล้วยังแต่ตัวเดียวเนี่ยได้แต่ตัวเดียวเนี่ย นั่งจนค่ำนี่ได้ยิงแต่ตัวเดียว บ่เป็นอย่างละก็ได้นกหลายตัวอยู่ทุกคนนี่ แล้วก็ไปหาทีมงานที่เพิ่นนั่งอยู่เทิงนั้นว่าเพิ่นสิพอได้ยิงบ่ทุกคน ก็ถึงนั้น ตามที่เราสำรวจมานี่อาจจะได้ยิงหลายอยู่เนาะทุกคนเนาะ ไปเด้อ เก็บไว้ก่อนไปเบิ่งผลงานของ ทีมงานเราเนาะว่ามัน เพิ่นสิพอได้ยิงบ่ทุกคน ไปไป ปุ้งเตเนาะ เดี๋ยว ตัวตัวน่าชอบปุ้งเนาะ ดูบังในทุกคน ยังบ่ตายอ่ะ ยังบ่ตาย บังในได้บังในตัวนึงตึ้ม ก็เพิ่นยังได้นกเขาตัวนึงนกเขาเขียว ทีมงานเพิ่น ยังได้สองตัวนี่เนาะ เพื่อนนะจ้า มีบังในตัวนึงเข้ามาตึมแล้ว สอง สองสี่หก เจ็ด ตัวบังในเนาะ ได้เจ็ดได้หกตัวห้าตัวบังใน ได้หกตัวบังในเนาะ หมันอีหลีทุกคน แล้วก็ทีมงานของเราเนาะ ยังกลุ่มนี้เนาะ ไปเราก็ติดตามไป นำทางเนาะว่าสิพอเห็นตัวบ้าง ตัวนกบ่ทุกคน ไปเด้อติดตามไปนำกันเนาะเราจะเก็บไว้ก่อน ออกไปเนาะ